สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จยามเย็นๆนะครับนะ วันนี้ก็อาจจะเลทหน่อยนะครับนะ อาจจะ6 โมงกว่าๆนะครับนะคลิปนี้นะครับนะ ก็เป็นชุดสายวังนะครับนะ ครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ0805122332นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีสแกน QR code ด้วยนะครับนะ เหมือนเดิมนะครับนะรายการละ350 บาท3รายการ 1,000 บาทนะครับนะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ <coughs> ขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่1นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับฝังเม็ดพระธาตุนะครับแล้วก็มีแร่ต่างๆนานาชนิดเลยครับพี่ ด้านหลังเป็นวัด พระธาตุนะครับนะแล้วก็มีเม็ดพระธาตุฝังอยู่นะครับนะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับ <coughs> นี่ครับโอ้โหแล้วมีเม็ดพระธาตุนะครับนี่ครับแร่ต่างๆนะครับ โอ้โหเม็ดพระธาตุเม็ดใหญ่ขาวๆนี่ก็มีครับ นะครับตามสไตล์สายวังนะครับนะเนี่ยครับ ดูมีสีสันสวยงามครับพี่ นี่ครับ ด้านหลังครับผม รายการที่1ครับ <coughs> เราไปรายการที่2นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับนะปิดทองมาสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังนะครับ เขียนว่าพระสมเด็จโชคการงานสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับนะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ <coughs> นี่ครับ นี่เป็นครับเนื้อเบญจรงค์นะครับนะเนื้อเบญจรงค์นะครับ สวยๆเลยครับพี่ดูครับเห็นไหมเนี่ยครับปิดทองมาด้วยนะครับนะปิดทองมาด้วยครับ ดูครับด้านหลังนะครับนี่ครับ มีข้อความด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่ รายการที่2ครับ ต่อไปรายการที่3ครับ นี่ครับ นี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนะ โอ้โหปิดทองมาด้วยครับนี่ครับนี่ครับด้านหลังนะครับพระสมเด็จร่ำรวยเงิน สมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับ นี่ครับ ลงปิดทองมาได้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเม็ดแร่นะครับนะเนี่ย เป็นเม็ดแม่ เม็ดแร่นะครับนะ เนี่ยครับ เห็นไหมมีเม็ดแร่นะครับ นี่ครับ มาดูด้านหลังครับนี่ครับมีข้อความนะครับนะ ถวายร5นะครับ2411นะครับนะโอ้โหหลายปีเลยครับพี่รายการที่3ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่4นะครับนะนี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ เนื้อเบญจรงค์นะครับนะปิดทองสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพระสมเด็จโตเมตตานิยมสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับ <coughs> เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม คือผม เนี่ยเห็นหลายๆท่านเลยครับพี่ทักมาปิดเนื้อเบญจรงค์กันเต็มเลยครับ เนี่ยผมว่าเนื้อแบบนี้มีเสน่ห์นะครับพี่เห็นไหมแบบเขามีสีสันเนี่ยครับสวยงามเลยครับพี่เนี่ยเห็นไหม ยังไงก็ทักมาได้เลยนะพี่นะ นี่ครับตามกติกาของเรานะครับนะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับนะ นี่ครับ รายการที่4ครับผม ต่อไปรายการที่5ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ พระประธานนะครับนั่งอยู่ในอะไรผมไม่แน่ใจนะพี่นะเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับองค์นี้นะ เนี่ยนี่ครับด้านหลังนะครับ มีข้อความนะครับพระสมเด็จรักษาโลกสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2411นะครับนะ นี่ครับปิดทองมาสวยๆเลยครับพี่ <coughs> นี่ครับดูครับมีคราบไข่คราบเก่าๆเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ รายการที่5นะครับนะรายการที่5นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่6นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ดูไปดูมาเหมือนจะมีตามีจมูกมีปากด้วยนะครับนะโอ้โหแล้วดูเนื้อนี่เก่าๆเลยนะครับพี่ โอ้ด้านหลังฝังตะกรุด5ดอกนะครับนะด้านหลังฝังตะกรุด5ดอกนะครับฝังตะกรุดทอง5ดอกนะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ ดูครับเนี่ยครับแม่เห็นเหมือนจะมีหน้ามีตานะพี่นะองค์นี้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับ ยังไงพี่ดูเนื้อครับ ด้านหลังนะครับนะฝั่งตะกรุด เหมือนจะเป็นกากบาทนะพี่นะเนี่ยกากบาทนะครับ5ดอกนะครับนะ รายการที่6ครับ ต่อไปนะครับ เป็นอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดง นะครับด้านหลังนะครับมีคาถาชินบัญชรนะครับนะ เนี่ยครับ นี่เป็นท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับนั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชานะครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ดูพิมพ์ลึกคมสวยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ดูครับ เหมือนจะมีการลงรักมาด้วยหรือเปล่าครับเนี่ยคราบดำๆนะพี่ หรือเป็นคราบอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนะเนี่ยดูเห็นไหมคมสวยเลยครับพี่พุทธศิลป์นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับคาถาชินบัญชรนะครับผม รายการที่7ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่8นะครับ นี่ครับมาพร้อมเหล็กดูดเลยนะพี่นะ <laughs> อยากให้ดูนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับนะกักไม้ขีดนะครับนะกลักไม้ขีดนะครับเนื้อว่าน <coughs> เนื้อว่านนะครับนะ นี่องค์นี้เหล็กดูดติดนะครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังเป็นวัดพระธาตุนะครับนะเนี่ยโอ้โห นี่ครับรายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับ นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไร ซุ้มหรือเสมานะครับเนี่ย นั่งขัดสมาธินะครับนะ นี่ครับด้านหลังเป็นวัดพระธาตุนะครับดูครับโอ้โหเก่าๆเลยนะครับพี่ดูครับ เดี๋ยวผมลองเหล็กดูดนะองค์นี้เหล็กดูดนะครับ เนี่ย เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ โอ้โหดูครับมีคราบพงคราบไข่ขึ้นเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่ครับเป็นวัดพระธาตุนะครับนะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม รายการที่9ครับ <coughs> ต่อไปรายการที่10นะครับนะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นอะไรครับเนี่ย ตัว พยัญ ตัวภาษาไทยอะไรครับพอพานดอเด็กเหรอครับ นี่ครับด้านหลังนี่ครับมีวัดนี่ครับพระธาตุนะครับนะ นี่ครับ ดูพี่ดูเนื้อว่านนะครับปิดทองมาด้วยครับ เนี่ยครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูครับ นี่ครับ นี่เขียนว่าอะไรครับพอพานดอเด็กหรือปอปาดอเด็กเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ จะสวยนะพี่นะเนื้อสวยครับ <coughs> นี่ครับ รายการที่10นะครับนะ ลองเหล็กดูดให้ดูครับองค์นี้ดูดนะครับ รายการที่10ครับ ต่อไปตั้งแต่รายการที่11ถึง24นะครับนะจะเป็นชุดพระที่เรืองแสงได้นะครับนะ ก็คือเมื่อวานผมลงไป <coughs> กี่องค์ผมจำไม่ได้แล้วคือปิดนะครับนะปิดหมดเลยแล้วก็มีพี่ๆทางบ้านที่อดนะพี่นะที่พลาดโอกาสกันวันนี้ผมเลยจัดเต็มเลยนะพี่นะยาวเลยนะครับตั้งแต่ องค์ที่11ถึงองค์ที่24นะครับนะ <coughs> เนี่ยครับ เริ่มองค์ที่11เลยนะครับ นี่ครับฝังหมุดมีหมุดเล็กหมุดใหญ่นะครับหมุดทองนะครับนะ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์อันนี้น่าจะเป็นงาช้างหรือเปล่าพี่เห็นไหม ขึ้นไปเนี่ยปึ๊บนะครับแล้วก็มีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับนั่งนะครับ <coughs> แล้วก็มีอันนี้เป็นตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ฝังเม็ดพระธาตุนะครับ นี่ครับโอ้โหพุทธศิลป์สวยงามนะครับพี่บอกเลยว่า มาแล้วนะครับนะโอกาสมาแล้วนะครับพี่มีอยู่14องค์นะครับนะ นี่ครับ เห็นไหม รายการที่11นะครับเดี๋ยวปิดไฟให้ดูเลยพี่ถ้าหลอดขาดกลางไลฟ์นี่อย่าว่ากันนะครับนะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวผมลืมปิดไฟในห้องนะครับนะแป๊บหนึ่งครับ ต้องปิดไฟในห้องด้วยนะครับนะถึงจะได้เห็นชัดๆนะครับนะ นี่ครับปิดแล้วพี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับของสวยๆต้องใจเย็นๆนะครับนะ นี่ครับรายการที่11นะครับปิดไฟครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่สวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่12ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับนะ เนี่ยโอ้โหฝังหมุดทองมาครับ พี่ๆดูนะครับ ถูกใจองค์ไหนเนี่ยคือรีบทักมาปิดได้เลยนะพี่นะเพราะว่าเมื่อวานมีแย่งมาปิดกันโอ้โห แทบไม่ทันนะพี่นะแล้วก็มีพี่หลายท่านเลยที่พลาด ไปนะครับนะ เนี่ยครับ นี่ครับ ดูครับ มีเม็ดแร่ต่างๆนะครับนี่ครับหมุดทองครับพี่โอ้โห องค์ที่12ครับปิดไฟนะครับโอ้โหดูครับพี่เป็นไง <coughs> ต่อไปรายการที่13นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานสิงห์นะครับ นี่ครับมีหมุดทองนะครับโอ้โห นี่ครับ ดูครับพี่เห็นไหม นี่ครับ ด้านหลังนะครับผมนี่ครับ รายการที่13ครับพิมพ์ฐานสิงห์ครับ ปั๊บโอ้โห นี่ครับ <coughs> ผมลืมเหล็กดูดให้ดูนะพี่นะเมื่อกี้ถึงองค์ที่เท่าไหร่13นะครับต่อไปองค์ที่14นะ เดี๋ยวผมดูดให้ดูก่อนนะพี่นะเดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็นกันนะครับนี่องค์นี้เหล็กดูดนะครับองค์ที่11นะครับ ผมลืมเลยครับต้องขออภัยครับ <coughs> ต่อไปรายการที่12นะครับวนใหม่นะพี่นะขออนุญาตนะครับพอดีผมลืมครับนี่เอาเผื่อพี่ๆท่านไหนชอบมวลสารแบบที่ว่าแบบมีแร่เหล็กไหลไพ่ดำนะครับที่ว่ามีแร่เหล็กต่างๆนะครับนี่ครับ <coughs> เลยลองเหล็กดูดให้ดูครับองค์ที่12นะครับ ไปองค์ที่13นะครับนี่ครับ นี่ครับดูดครับผมต่อไปรายการที่14นะครับ นี่ครับ นี่ครับ พิมพ์ฐานสิ่งนะครับดูครับมีเม็ดพระธาตุนะครับนะ นี่ครับสวยนะพี่นะสวยเลยครับผม นี่ครับ ดูครับพี่เห็นไหมฝังหมุด2เม็ดนะครับนะหมุดทอง2เม็ดครับ รายการที่14นะครับ ดูดนะครับนะบิดไฟนะครับ สวยงามครับพี่ รายการที่14ครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ ลองเลขดูดให้ดูก่อนเลย นี่ครับ ดูดนะครับนะเนี่ยโอ้โหดูครับพี่เห็นไหม เนี่ยครับ สวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่15นะครับนี่ครับฝังหมุดทอง2นะครับ นี่ครับ อยากจะซูมเนื้อให้ดูจังเลยพี่นี่ นี่ครับ เป็นไงครับพี่เห็นไหม โอ้โหสวยๆเลยนะครับนะรายการที่15นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่16นะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานสิงห์นะครับนะ ดูครับ เนี่ยฝังเม็ดพระธาตุด้วยครับ จะได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กทุกองค์นะพี่นะ <laughs> เสียงเปิดไฟปิดไฟนะครับนะ นี่ครับ ฝังหมุดทองโอ้4หมุดเลยนะครับนะ4เม็ดเลยนะครับ1 2 3มีลูกแฝดนะครับ รายการที่16ครับ ไปรายการที่17ครับ <coughs> พิมพ์ฐานสิ่งนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับสวยๆเลยครับพี่เห็นไหม เนี่ย นี่ครับด้านหลังฝังหมุดทอง2เม็ดนะครับนะ รายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18ครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพใบใหญ่นะครับนะ ปกโพใบใหญ่นะครับ ฝังหมุดทองมา3เม็ดนะครับ นี่ครับ ดูพุทธศิลป์ที่พี่เห็นไหม นะ แล้วดูเม็ดมวลสารนะครับโอ้โห นี่ครับเม็ดพระธาตุนะครับ หลังๆนะครับนี่ครับหมุดทองนะครับพี่ฝัง3เม็ดครับผม แต่ละองค์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับนะ รายการที่18ครับ ดูดครับ ปึ๊บ ดูครับ ต่อไปรายการที่19ครับ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ปกโพใบใหญ่นะครับนะ นี่ครับฝังหมุดทอง2เม็ดนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับเม็ดแร่เป็นเม็ดๆเลยครับพี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับหมุดทอง2เม็ดนะครับนะ รายการที่19นะครับนะ ดูนะครับ ปึ๊บ สวยๆเลยครับพี่ต่อไปรายการที่20นะครับเป็นพิมพ์ฐานสิงห์นะครับ ดูครับโอ้โห เห็นไหมครับแต่ละองค์จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้มี2เม็ดนะครับนะ หมุดทอง2เม็ดนะครับผม <coughs> นี่ครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับมีเม็ดแร่ด้วยครับ รายการที่20นะครับนะ นี่ครับโอ้โห เรืองแสงนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ปกโพใบใหญ่นะครับนะ นี่ครับ <coughs> โอ้โหตรงนี้ฝังหมุดทองเยอะมากเลยครับ นี่ครับ เป็นไงพี่ดูครับ นี่ครับด้านหลังนะครับผม นะครับหมุดทองนะครับ รายการที่21นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ปกโพใบเล็กนะครับนะ <coughs> นี่ครับ นี่ครับใบเขาจะออกเล็กๆนะครับนะใบเล็กนะครับ ตรงนี้ครับมีหมุดทอง2หมุดนะครับนะ นี่ครับ สวยนะครับนะสวยนะครับพี่บอกเลยพุทธศิลป์สายวังนี่สุดยอดจริงๆนะครับผมนี่นับถือช่าง เลยนะครับนะช่างหลวงนะครับนะ เนี่ยครับ สวยนะครับ ดูครับดูดครับ ปึ๊บ นี่ครับรายการที่22นะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่23นะครับ นี่ครับ พิมพ์ปกโพใบเล็กนะครับ <coughs> นี่ครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับนะ หมุดทองนะครับผม รายการที่23ครับ ดูดนะครับนะนี่ครับองค์ที่ดูดนี่ก็จะมีแร่พวกเหล็กไหลไพ่ดำนะครับ มีแร่เหล็กต่างๆนะครับนะนี่ครับรายการที่23ครับ รายการที่24ครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานสิ่งนะครับ รายการสุดท้ายนะครับมาฝังหมุดฝังหมุดทอง2หมุดนะครับ นี่ครับสวยเลยนะครับพี่ดูครับ นี่ครับฝังเม็ดพระธาตุมีเม็ดพระธาตุนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับหมุดทองนะครับนะ2หมุดนะครับนะ รายการที่24ครับ ปั๊บอย่างสวยเลยพี่บอกคำเดียวเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบทั้งถาดนะพี่นะถาดที่ว่าผมใส่พระเนี่ยนะ <coughs> แล้วผมจะปิดไฟให้ดู เนี่ยโอ้โหดูดิพี่เห็นไหม เนี่ยครับขอแนวตั้งนะครับพี่เห็นไหม เนี่ย สวยๆเลยครับพี่ นี่ครับ ก่อนจะไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ0805122332นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะ หากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับนะแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับนะครับสำหรับรายการตำนานพระสมเด็จก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ